มื้อนี้อยู่กันที่ร้านเขียงนะคะ อันนี้เป็นสาขา พี ที ที แยกเนินสำลีมาบตาพุดนะคะ เวลามิ้งอยากกินกะเพราทีไรนะ มิ้งจะนึกถึงร้านเนี้ยตลอดเลย มันเป็นกะเพราแบบคั่วแห้งอะค่ะ ใส่พริกแห้งแล้วก็ผัดแห้งๆ รสชาตินี่แบบ อื้อหือ พูดแล้วน้ำลายเหลาะ น้ำลายไหล เนี่ย แล้วก็มีเมนูอีกเยอะแยะมากมายเลย เขาจะเสิร์ฟใน เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ หม้อที่เหมือนหม้อกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เนี่ย อันนี้มิ้งสั่งกะเพราแล้วก็ใส่ไข่เจียวนะคะ เนี่ย แล้วก็มาคลุก อื้อหือ ราดน้ำปลาพริกแซ่บๆนะ มันรสมาก เราจะบอกว่า ไก่ที่เนี่ยค่ะ เป็นไก่ที่มีคุณภาพ เป็นไก่ที่ไม่มีสารเร่ง เป็นไก่ที่เลี้ยงมาจากฟาร์มคุณภาพดีเนาะ แล้วก็เนี่ยปกติอะมิ้งมานะ พูดตรงๆนะ คนเดียวสอง เขาเรียกอะไร สองหม้อเหรอ เออ ก็คือมิ้งจะกินกะเพราจานหนึ่ง แล้วมิ้งก็จะกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อีกจานหนึ่งนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ กินเยอะ กินยั่วๆเลยละกัน ปกติมาก็มาคนเดียวเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเติมน้ำมัน แล้วก็ เนี่ยแหละ กินกะเพรา หิว ช่วงที่หิวจะนึกถึงร้านนี้ประจำเลยค่ะ จะบอกว่าในร้านอะแอร์เย็นฉ่ำมากนะ แต่ภายใต้หมวกของมิ้งนี่คือเหงื่อค่ะ เหงื่อชุ่มๆเลยค่ะ หยดเป็นเม็ดๆเลยแหละ กะเพราเนี่ยบอกเลยว่ารสจัดมาก ถ้าเกิดว่ามาทานนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ทิชชู่ซับมันเข้าไป เผ็ดได้ใจมากแน่ๆ แล้วก็น้ำดื่มบริการตัวเองเนาะ ราคาก็สมเหตุสมผลค่ะ ถ้าใครที่เป็นสายกระเพราเหมือนกับมิ้งนะ ก็ร้านนี้ได้เลย คนเป็นมะเร็งทานกะเพราได้นะ อย่าไปซีเรียส เนาะ ทำอะไรให้มีความสุข นี่เกลี้ยงค่ะ เป็นคนทานอะไรเกลี้ยงตลอด มากันได้นะคะ ที่เขียงทุกสาขาเลย